สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงข่าวล่าสุดที่กำลังเป็นประเด็นร้อนในวงการฟุตบอลเลยครับล่าสุดนะครับผมยูเวนตุสได้ตกรอบแล้วนะครับผมและปอร์โต้นะครับก็จะได้เข้ารอบแชมเปี้ยนลีกต่อไป พร้อมกับตัวของดอร์ทมุนด์นั่นเองครับเรียกได้ว่ายูเว่ตกไปแล้วพี่โดของผมตกไปแล้วนะครับแต่วันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาอัปเดตผลบอลประจำวันซะหน่อยเราต้องมีเรื่องอื่นที่จะมาพูดถึงกันสิครับโดยแน่นอนเลยครับผมทุกคนคงรู้อยู่แล้วว่าดาวเตะตัวหลักเดอะแบกที่แท้ทรูเนี่ยนะครับผมของยูเวนตุสเนี่ยคงไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกถูกไหมเลยครับผมก็เรียกได้ว่ามันคือมันคือตัวของพี่โดเรานั่นเองครับซึ่งในเกมล่าสุดนี้นะครับผมเฮียเปเป้เนี่ยก็เล่นผลงานโคตรจะดีเลยนะครับแม้ว่าตัวของปอร์โต้นะครับผมจะพ่ายแพ้ไปด้วยสกอร์สามต่อสองนะครับคือเรียกได้ว่าโอ้โหดุเดือดจริงๆอ่ะแต่นะครับผมมันก็ต่อเวลากันไปต่อนะครับและสุดท้ายนะครับผมตัวของปอร์โต้เนี่ยนะครับก็เอาชนะไปได้ในช่วงต่อเวลาพิเศษครับคือเรียกได้ว่าจบกันเก้าสิบนาทีเนี่ยเกมเสมอกันอยู่ที่สกอร์ของยูเว่เนี่ยนำอยู่ สองหนึ่ง ครับซึ่งอันนี้มันนับเลกที่แล้วด้วยไงก็เลยเสมอกันจากนั้นเนี่ยก็เลยต้องไปต่อเวลาพิเศษยูเว่เนี่ยโดนยิงมาก่อนนะครับผมกลายเป็น สองสอง แต่สุดท้ายยูเว่ก็ยิงอีกลูกหนึ่งพาเขาเก็บชัยชนะในเกมนั้นได้ครับเป็น สามต่อสองแต่ชนะแค่ประตูเดียวเนี่ยมันไม่เพียงพอนะครับมันทำให้ยูเว่เนี่ยนะครับผมมีผลรวมสกอร์เท่ากับ สี่สี่ ครับแต่กลายเป็นว่าปอร์โต้เนี่ยยิงในบ้านของยูเว่ได้มากกว่านะครับผมก็ทำให้โดนกด away goal หรือว่ากดประตูทีมเยือนไปตัวของปอร์โต้ก็เลยเข้ารอบซึ่งนั่นนะครับทำให้ผู้คนเนี่ยต่างโวยวายโรนัลโดเป็นอย่างมากเลยแน่นอนเลยครับผมคนรักเยอะคนเกลียดก็ต้องเยอะกองแช่งเนี่ยต่างกันลุมด่าโรนัลโดนะครับหรือรวมไปถึงแฟนบอลบางคนเองก็เริ่มที่จะด่ามาโทษโรนัลโดกันและกระแสเนี่ยมันหนาหูมากในช็อตหนึ่งของเกมที่มันได้เกิดขึ้นครับซึ่งตัวของสกายอิตาเลียนนะครับผมก็ได้ออกมาพูดเองเลยฟาบิโอคาเปโลนะครับผมได้ออกมาบอกว่าสิ่งที่โรนัลโดทำเนี่ยนะครับผมเป็นสิ่งที่ให้อภัยไม่ได้และมันไม่มีข้ออ้างใดๆทั้งนั้นนั่นก็คือการที่โรนัลโดเนี่ยนะครับผมถูกเรียกให้ไปเป็นกำแพงตอนยิงฟรีคิกนะครับซึ่งฟรีคิกนี้เนี่ยมันก็โหนาทีหนึ่งร้อยสิบห้าแล้วอะคือเรียกได้ว่าแบบจะจบเกมอยู่แล้วอีกห้านาทีก็จะรู้ผลแล้วครับตัวของโรนัลโดเองเนี่ยโดนยิงมาป้องโรนัลโดหันหลังหลบบอลครับแล้วก็ยกขาขึ้นมาแบบไม่ค่อยได้กระโดดด้วยนะครับผมทำให้บอลเนี่ยมันผ่านขาของโรนัลโดไปและดันนะครับผมบอลไอ้ต่ำๆที่ผ่านขาของโรนัลโดไปเนี่ยดันพุ่งมานะครับผมแล้วปัดไม่ออกครับทำให้มันเสียประตูไปนะครับทุกคนก็เลยมาโทษว่าเนี่ยโหถ้าโรนัลโดกลัวบอลแบบนี้มันจะแบบถูกเรียกมาเป็นกำแพงทำไมโรนัลโดแย่มากๆมันเป็นความผิดพลาดที่ให้อภัยไม่ได้เรียกได้ว่าทุกคนเนี่ยก็ถล่มด่าโรนัลโดกันใหญ่เลยคือแม้ว่าเชสนี่เนี่ยจะทำสุดความสามารถแล้วจริงๆอ่ะแต่อันนี้ก็เข้าใจได้ครับว่าถ้าเฮ้ยเรามองหน้าบอลอยู่บอลพุ่งมาเนี่ยเราจะสามารถรู้ได้ว่าอ๋อบอลมันยิงเลียดเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องยกขาขึ้นครับอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่มันแบบเออน่าจะเกิดขึ้นอะไรอย่างนี้ถูกป่ะแล้วมันเกิดความผิดพลาดเชสนี่เองก็ไม่ได้ผิดกับเรื่องนี้คนก็เลยแบบโอ้โหโรนัลโดมึงชัดมากเลยแต่เอาเข้าจริงเนี่ยคือจะโทษโรนัลโดได้ก็ ก็คงโทษได้แหละครับเพราะว่ามันผิดจริงอะแต่แบบเออเราก็เข้าใจแหละว่าคนที่เป็นกำแพงเนี่ยก็คือปกติก็จะกระโดดอยู่แล้วโรนัลโดก็เหมือนเขย่งขึ้นมานิดนึงอะไรแบบนี้ครับซึ่งเอาจริงๆผมก็ไม่ได้รู้สึกแย่อะไรกับการทำนี้ของโรนัลโดสักเท่าไหร่นะเพราะว่าเอาจริงๆนะครับผมมันอาจจะเป็นแบบสัญชาตญาณแบบกระตุกในทันทีแบบเราปุ้งมาเราก็มีกระตุกกันได้บ้างแหละนะครับผมคนเรานะโรนัลโดเองก็เป็นคนเหมือนกันและนอกจากนี้เองเนี่ยตัวของโรนัลโดไม่ได้เชี่ยวชาญด้านเกมรับไม่ได้เชี่ยวชาญด้านเทคนิคอะไรอยู่แล้วก็เลยคิดว่าเออประโยชน์ของเขาเนี่ยมันมีมากกว่านี้นะครับผมผิดพลาดนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันเป็นการผิดพลาดที่แบบเออเราก็ต้องยอมรับได้เพราะมันก็ต้องเกิดขึ้นได้มนุษย์อ่ะมันไม่ได้เป็นหุ่นยนต์ที่ perfect อ่ะบางทีนักเตะที่เก่งที่สุดอาจจะยิงแป๊กหน้าโกก็มีให้เห็นหลายครั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยความผิดพลาดถือว่าเป็นเรื่องปกติมากๆในเรื่องของฟุตบอลนะครับแค่เราเนี่ยนะครับผมต้องฝึกตัวเองมากๆเพื่อให้เกิดความผิดพลาดต่างๆนั้นน้อยที่สุดมากกว่าและถึงแม้ว่าตัวของโรนัลโดอ่ะจะไม่ได้ทำหน้าที่ได้แบบโอ้โห top form ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่นักเตะคนไหนมันจะ top form ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกวันวะคือเรียกได้ว่าโรนัลโดในเกมนี้ถ้าจะบอกว่าโอ้โหหายเงียบไปเลยก็คงไม่ใช่ถูกป่ะเพราะว่าเขาก็มี impact กับเกมเหมือนกันนะครับผมในนาทีที่สี่สิบเก้าก็เป็นคน assist ให้ได้ประตูมานะเขาเป็นคน assist เพราะฉะนั้นก็ถือว่ายังพอมีบทบาทเกมอยู่แต่ถ้าถามว่าอันนี้พูดกันตรงๆว่าฟอร์มดีไหมเรียกได้ว่าไม่ดีอ่ะก็เรียกได้ว่าฟอร์มแบบเออมันไม่ดีจริงๆก็ยอมรับนะครับผมแล้วอย่างเรื่องในตอนเป็นกำแพงแล้วกระโดดหลบบอลอันนี้ถือว่าเป็นความผิดพลาดไหมคือมันเป็นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้ในการเล่นเกมอันนี้ก็ต้องเข้าใจเพราะฉะนั้นผมคิดว่าโอ้แฟนๆเนี่ยทำไม่ถูกต้องเลยเวลาที่นักฟุตบอลยิงพลาดอะไรแบบนี้แล้วแบบว่าเราต้องไปถล่มด่าเขาเฮ้ยมันเป็นความผิดของแกคนเดียวเลยนะรู้สึกว่าการเล่นบอลมาเนี่ยไม่ว่าคุณจะเก่งแค่ไหนมันก็ผิดพลาดได้อยู่ดีถูกป่ะนักบอลคนไหนไม่เคยพลาดบ้างดีกว่านะครับเรียกได้ว่าทุกคนเนี่ยก็เคยพลาดมาหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยแม้ว่าอะทุกคนอาจจะรู้ว่าผมเป็นแฟนคลับโรนัลโดแต่ถ้าเมสซี่ทำแบบนี้เนี่ยเฮ้ยคนที่เป็นแฟนคลับเมสซี่อ่ะก็ไม่ควรจะไปว่าเมสซี่แต่ถ้าเราเป็นแบบอ๋อเป็นคู่อริอยู่แล้วอะไรแบบนี้ก็ไปว่าก็ได้อันนี้ก็เข้าใจได้เพราะว่าไม่ว่าจะฟอร์มดีฟอร์มแย่มันก็หาเรื่องด่าอยู่ดีแต่ถ้าเราเป็นแฟนๆที่สนับสนุนนักเตะคนนั้นเนี่ยก็อยากจะบอกว่าเฮ้ยเราก็ไม่ควรจะไปด่าควรจะให้กำลังใจกันมากกว่านะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นเล็กๆนะครับผมจากเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นล่าสุดเลยแล้วทีมอื่นๆนะครับผมมีใครเข้ารอบไปแล้วบ้างนะครับผมในตอนนี้ก็มีดอร์ทมุนด์นะครับผมเข้ารอบไปนะครับแล้วก็ล่าสุดเลยมีลิเวอร์พูลกับปารีสนะครับเข้ารอบแล้วเต็งอื่นนะผมคิดว่าเนี่ยอ่ะแมนซิตี้เข้ารอบมาดริดเข้ารอบบาเยิร์นเข้ารอบแล้วก็โห Chelsea กับแอตเลติโกนี่ก้ำกึ่งนะครับแต่ผมคิดว่าแอตเลติโกน่าจะภาษีดีกว่าในตอนนี้นะซัวเรสก็เล่นดีมากเลยอันนี้เป็นข้อแบบวิเคราะห์ไปแล้วกันนะครับแถมให้แถมให้ก็คือคิดว่าเนี่ยอีกที่เหลือจะเข้าเนี่ยก็คือแมนซีมาดริดบาเยิร์นแล้วก็แอตเลติโกมาดริดนะครับฝากเอาไว้เชื่อไม่เชื่อไงก็แล้วแต่นะครับผมวันนี้เราไม่ใช่กูรูอะไรครับเราวิเคราะห์กันเอง <laughs> แถมมาขำๆแถมมาขำๆโอเคครับวันนี้ยังไงหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ